สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานะครับสาธิตนะครับการปลดล็อกนะครับ แท็บเล็ตนะครับแท็บ เอส สอง นะครับ สิบ นิ้วนะครับ ที แปด หนึ่ง ห้า วาย นะครับ มา ปิดบัญชี Gmail นะครับ แล้วก็กด back นะครับ กลับมาที่หน้าแรกเลยนะครับ แล้วกดนะครับเข้าโทรฉุกเฉินนะครับ กดนะครับ ดาว sharp ศูนย์ดาว sharp นะครับ เพื่อที่จะเข้าโหมด test นะครับ แล้วเราก็เสียบสายนะครับ ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้เลย เปิดโปรแกรมนะครับ Unlock Tool นะครับ เลือกไปที่ Samsung นะครับ มาที่หัวข้อ Security นะครับ เลือกฟังก์ชันนะครับ เลือก Remove เอฟ อาร์ พี นะครับ เลือก อันแรกนะครับ เครื่องจะทำการเปิดนะครับ เอ ดี บี นะครับ เราต้อง คอยดูหน้าจอนะครับ ว่าจะขึ้นให้ยอมรับสิทธิ์เมื่อไหร่นะครับ ถ้าขึ้น ให้ยอมรับสิทธิ์นะครับ เราก็กดอนุญาตนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ โปรแกรมก็จะทำการนะครับปลด เอฟ อาร์ พี ให้เรานะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้คือโปรแกรมปลด เอฟ อาร์ พี เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ
ก็มีนะตอนที่ตอนนี้ก่อนก่อนขายค้าหน้าใหม่ก็เยอะ ที่ก่อนขายเครื่องได้อะก่อนขายได้
ซื้อมาแล้วไงป้าคนนั้นอะเขาพามาซื้อ คนที่มาเมื่อวานที่ว่าซื้อซิมนั่นแหละ บอกว่านี่มาซื้อตรงนี้เพราะว่าวันนั้นหนูทำเครื่องให้เขาไง ที่เขาซื้อตัวนี้ไปนั่นแหละ
เขาทำเครื่องให้เขาเขามาซื้อ
เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถนะครับเข้า หน้าได้ปกตินะครับ
ที่มาวันนี้ไม่ทันเลยคุยต่อเรื่องซิมอะเขาต้องคุยให้ดู
โอเคอันนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ
โอ้
ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ